Do you feel the vibes?
เอาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ก็อยู่กับรายการ EANTO TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาโปรโมท channel กันอีกแล้วนะ นี่ไง channel อะไรเนี่ย Night อะไรอ่านไม่ออกเกมเมอร์เนี่ยครับ ไปติดตามเขาหน่อยนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะ ติดตามเขาหน่อยเขามีคนติดตาม6คนเองเนี่ย กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยล่ะ เนี่ย นี่จะสอนโหลดไหมครับนะ PE เกมบาคุกันดูแบบกวนๆนะครับ ลิงก์ใต้คลิป ไปช่วยติดตามเขาหน่อยกันแล้วกันนะ นี่เขามีเกมเล่น เขามีชินจังด้วย อะไรเนี่ย อ๋อวิดีโอที่ชอบ อือหือเขาดู high school ด้วยนะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อดู high school แสดงทั้งหมดก่อน นี่แจ้งข่าวรับกดติดตามฟรี channel นี่ intro ผมครับ นี่ ก็เขาทำเกี่ยวหลายอย่างนะ แจกเกมก็มีสอนโหลดก็มี เล่น Minecraft ก็มี ไปติดตามเขาหน่อยนะกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมโปรโมท channel อะไรรับฟรีนะ ถ้าอยากให้สอนโหลดอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ